ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ กระหึ่มญี่ปุ่นผลประกบคู่ศึกฟุตบอล YBC ลูวันคัพ 2022 โดยการแข่งขันฟุตบอล YBC ลูวันคัพ 2022 เดินทางมาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย แฟนบอลชาวไทยจะได้ชมศึกไทยดาร์บี้แมตช์ในรายการฟุตบอลถ้วยของญี่ปุ่น เป็นการจัดสลากประกบคู่กันอย่างเป็นทางการ ผลออกมาแล้ว ปรากฏว่าทางเซเลโซซาก้าต้นสกัดของเจ้าอินชวัตวีรชาติจะพบกับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมของเมสซี่เจชนาธิปสงกสินซึ่งการแข่งขันจะอยู่ในรูปแบบเย่าเยือน 2 เกมชี้ชะตาจะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 10 สิงหาคมในครั้งนี้ โดยทางคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นจะเป็นฝ่ายออกไปเยือนถิ่นเซเรโซซาก้าก่อนในวันที่ 3 สิงหาคม และเกมที่ 2 คาวาซากิฟรอนตาเล่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซเรโซซาก้าในวันที่ 10 สิงหาคมในครั้งนี้ ซึ่งเกมดังกล่าวนั้นจะเป็นการพบกันครั้งแรกในฐานะคู่แข่งบนเวทีญี่ปุ่นระหว่างชวัตวีรชาติกับทางชนาธิปสงกสิน เป็นว่างานนี้ก็ไปให้กำลังใจชนาธิปสงกสินกับชวัตวีรชาติกันด้วยครับไทยดาร์บี้แมตช์บนแผ่นดินญี่ปุ่นนะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ หล่อสุดๆไปเลยเจ้าหนู เปิดโฉมเจ้าหนูวัย 19 ปี ศุภณัฏฐ์เหมือนตา ใส่เสื้อเลสเตอร์ซิตี้ครั้งแรกที่ประเทศอังกฤษเป็นยังไง โดยการที่ทางศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้า wonderkid ของเมืองไทย เดินทางถึงประเทศอังกฤษไปเป็นที่เรียบร้อย โดยได้มีการเผยภาพเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาสวมเสื้อของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมชั้นนำของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นครั้งแรก พร้อมกับมีการปักชื่อตัวย่อนะฮะ SM ที่หน้าอกเสื้อด้วย ซึ่งย่อมาจากทางศุภณัฏฐ์เหมือนตาในครั้งนี้ ซึ่งการเดินทางสู่ประเทศอังกฤษในครั้งนี้ของเจ้าหนูศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยวัย 19 ปีรายนี้ ไม่ใช่การเดินทางเพื่อไปฝึกซ้อม แต่เป็นการเดินทางเพื่อจะไปทดสอบฝีเท้า และเพื่อที่จะเซ็นสัญญาเป็นนักเตะภายใต้สังกัดของทางเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ โดยเขาคนนี้เดินทางร่วมกับอีก 2 แข้งทีมชาติไทยจากทางบุรีรัมย์อย่างทางสุภชัยใจเด็ด และก็รัตนากรใหม่คามิ ซึ่งการเดินทางสู่ประเทศอังกฤษในครั้งนี้ของทั้ง3คนนั้น สุดท้ายแล้วสัญญาอาชีพบนเกาะอังกฤษใครจะได้ไปต้องลุ้นติดตามกันต่อไปนะ เป็นในวันการนี้นะผมก็ถือว่าเจ้าหนูศุภณัฏฐ์เหมือนตานะฮะไปให้กำลังใจเขากันด้วยไม่แน่ว่าเขาอาจจะได้ไปเลสเตอร์เป็นตัวจริงก็เป็นได้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ อาร์เซน เวนเกอร์ อดีตกุนซืออาร์เซนอลพูดถึงระดับฟุตบอลของประเทศไทย โดยทางอาร์เซน เวนเกอร์หัวหน้าแผนพัฒนาฟุตบอลของฟีฟ่าและก็อดีตผู้จัดการทีมอาร์เซนอลซึ่งเป็นผู้ริเริ่มออกแบบโปรแกรมจากแนวคิดที่ว่าฟุตบอลทุกชาติสามารถเป็นหนึ่งเดียวกันได้และทุกชาติสามารถผลิตเด็กขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลที่มีคุณภาพได้เหมือนกันกับทาง Ecosystem เปิดใจถึงความร่วมมือกันครั้งประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นแห่งแรกกับการจัดวางระบบนิเวศของฟุตบอลไทยทั้งระบบฐานข้อมูลและก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยในโครงการ Grow Up Together โดยก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีและก็กล่าวต้อนรับประเทศไทยเข้าสู่โครงการ Talent Development Scheme เรามีความยินดีและก็พอใจเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ช่วยพวกคุณสำหรับโปรเจกต์นี้โดยส่วนตัวแล้วผมมีความกระหายที่จะให้ทำให้ฟุตบอลนั้นมีอิทธิพลต่อโลกใบนี้ให้ได้มากที่สุดและต้องขอขอบคุณความร่วมมือในครั้งนี้ซึ่งเรานั้นจะร่วมกับการนำระบบ Ecosystem เพื่อวิเคราะห์นักฟุตบอลทั่วโลกในการเสาะหาผู้เล่นที่ดีและเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นเราเองนั้นมีความปลื้มปิติปรีใจและยินดีเป็นอย่างมากที่จะทำงานร่วมกันในครั้งนี้ โดยโครงการ Talent Development Scheme คือโปรแกรมสำหรับเยาวชนที่จะช่วยพัฒนาความสามารถของนักเตะทั้งหมดในประเทศไทยทุกภาคส่วนนะซึ่งแน่นอนว่าเราจะพยายามสนับสนุนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยตั้งแต่ระดับรากหญ้าไปจนถึงระดับทีมชาติในการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยเรามั่นใจนะว่าหากเราทำงานร่วมกันและจะมีการแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญแลกเปลี่ยนไอเดียและแน่นอนว่าการหาอุปกรณ์สนับสนุนในโครงการ Talent Development Scheme ผมมั่นใจนะว่านี่คือโอกาสที่ดีที่เรานั้นจะช่วยยกระดับวงการฟุตบอลในอนาคตไปด้วยผมตื่นเต้นและก็กระตือรือร้นเป็นอย่างมากในการทำงานร่วมกันในครั้งนี้และหวังว่าทุกอย่างจะประสบความสำเร็จขอให้โชคดีประสบความสำเร็จในอนาคตอาร์เซน เวนเกอร์ได้กล่าวปิดท้ายในครั้งนี้ โดยหนึ่งโครงการ Grow Together ได้รับการสนับสนุนและก็กำกับดูแลจากผู้เชี่ยวชาญจากทางสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าภายใต้แนวคิดว่า FIFA Talent Development Scheme นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ คู่ 2 กลุ่ม B บทสรุปกัมพูชาและก็สปป.ลาว โดยกัมพูชาและก็สปป.ลาวนะฮะลงสนามนัดที่ 3 กลุ่ม B พบกับทางสปป.ลาวโดยศึกฟุตบอล AFF U19 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2022 แมตช์แรกกัมพูชาเอาชนะสิงคโปร์ไปได้ 1-0 แพ้มาเลเซีย 1-2 ส่วนทางสปป.ลาวเอาชนะติมอร์เลสเต้มาได้ 2-0 ผลปรากฏว่าสปป.ลาวนั้นเซอร์ไพรส์เอาชนะกัมพูชาไป 2-1 โดยทางสปป.ลาวนี้ได้ประตูนำไปก่อนครึ่งแรก 2-0 ก่อนที่ทางกัมพูชาจะมาได้ 1 ประตูในช่วงครึ่งหลังในครั้งนี้สำหรับโปรแกรมต่อไปของทางกัมพูชานั้นมีคิวพบกับทางติมอร์เลสเต้วันที่ 11 กรกฎาคมที่ถึงนี้ส่วนทางสปป.ลาวนั้นจะพบกับทางสิงคโปร์วันที่ 9 กรกฎาคมเช่นเดียวกัน เป็นว่างานนี้กรุ๊ป B ก็ใช่ย่อยเหมือนกันครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เจลีกโพสต์โฉมหน้า 5 นักเตะทีมชาติไทยบนเวทีญี่ปุ่นในรายการเดียวกัน โดยช่องทางเจลีกลีกฟุตบอลของญี่ปุ่นได้โพสต์โฉมหน้า 5 นักเตะทีมชาติไทยในรายการเดียวกับที่ญี่ปุ่นซึ่งเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยรวมไปถึงฟุตบอลอาเซียนที่มีนักเตะไทยมากถึง 5 คนเดินทางไปค้าแข้งญี่ปุ่นในรายการเดียวณตอนนั้นเกิดขึ้นในช่วงปี 2018 ชนาธิป สงกระสินจากทางฮอกไกโดคอนเซสโปรธีรทรบุญมาทันจากวิสเซลโกเบธีรศิลป์แดงดาจากทางซานเฟรเช่ฮิโรชิมาชวัฒน์วีรชาติจากทางเซเลโซโอซากาและก็จักริดเวชพิลมจากทาง FC โตเกียว โดยกระครั้งหนึ่งเมื่อเจลีกเคยมีนักเตะชาวไทยไปค้าแข้งมากถึง 5 รายในปีเดียวกันมีใครจำได้ว่าในรายการไหนกันบ้างไหม ทั้งนี้ปัจจุบันปี 2022 บริษัทนักเตะไทยนะฮะเดินไปค้าแข้งในลีกญี่ปุ่นทั้งหมด 4 คนด้วยกันประกอบไปด้วยชนาธิป สงกระสินจากคาวาซากิฟรอนตาเล่สิทธิโชคพาโสจากทาง FC เบรกิลชวัฒน์วีรชาติจากทางเซเลโซโอซาก้าและก็สุภโชคสารชาติจากฮอกไกโดคอนซาเลซัปโปโรในครั้งนี้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เมืองทองตอบประเด็นเอกนิษฐ์ปัญญาไปเจลีกในครั้งนี้ โดยหลังจากที่เมืองทองนะฮะเซอร์ไพรส์คว้าตัวแข้ง wonderkid ของเมืองไทยเอกนิษฐ์ปัญญามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการทำให้มีกระแสข่าวว่าเมืองทองนั้นเตรียมที่จะส่งเอกนิษฐ์ปัญญาดาวรุ่งทีมชาติไทยไปเล่นที่เจลีกลีกของสุดทางญี่ปุ่นในเร็ววันนี้โดยล่าสุดนายใหญ่ของเมืองทองอย่างทางบิ๊กเป้รณฤทธิ์ซื่นวาจาได้เปิดเผยถึงประเด็นเตรียมส่งเจ้าบุ๊กไปเล่นเจลีกนั้นยืนยันการไปเล่นเจลีกของเจ้าบุ๊กยังไม่ใช่เป้าหมายแรกของเขาในครั้งนี้ สำหรับโอกาสของนักเตะที่สูงกว่าไทยลีกเป็นนโยบายของสโมสรที่อยากจะทำนะแต่ปัจจัยที่จะไปถึงจุดนั้นได้ของเจ้าบุ๊กคงต้องขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่นฟอร์มปัจจุบันโอกาสในการลงสนามรวมไปถึงการติดทีมชาติชุดใหญ่ ขณะนี้เรานั้นยังไม่ได้เจอหรือไม่ได้มองเองเรายืนยันนะว่าได้คุยกับบุ๊กมาตลอดและครอบครัวและด้วยว่ายังไม่ใช่เป้าหมายแรกของเจ้าตัวและสโมสรเป้าหมายของเขาก็คือการได้เล่นและก็ประสบความสำเร็จร่วมกันกับทางเมืองทองก่อนเรายังไม่เคยได้คิดไกลขนาดนั้นแต่มีนโยบายที่ร่วมกันกับทางเจลีกเป็นในแนวทางที่เรานั้นอยากจะให้เกิดขึ้นทางนี้สโมสรเมืองทองนะฮะสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการส่ง3แข้งทีมชาติไทยไปลุยศึกเจลีกลีกสุดทางญี่ปุ่นมาแล้วถึง3คนทั้งทางชนาธิป สงกระสินไปฮอกไกโดคอนซาเลสโปโรปี 2017 พาทีมจบอันดับที่4 ครั้งครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์พร้อมกับติดทีมยอดเยี่ยมเจลีกคว้ารางวัลนักเตะทรงคุณค่าแห่งปีของสโมสรธีราทรบุญมาทันไปวิสเซลโกเบในปี 2018 และก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสปี 2019 จารึกชื่อนักเตะไทยคนแรกคว้าแชมป์ญี่ปุ่นและสุดท้ายธีรศิลป์แดงดาไปเล่นกับทางซานเฟรเช่ฮิโรชิมาปี 2018 จารึกชื่อเป็นนักเตะไทยคนแรกที่คว้ารองแชมป์ของญี่ปุ่นนะ นี่นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าอนาคตพวกเขาจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทยไมบาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ